ครับ ทีนี้มาดู ครับ ทีนี้ก็มาเบิ่งต่อนะครับ เป็นเส้นชีวิต เส้นชีวิตเป็นตาหลือโตนนะ ทีนี้เป็นเส้นชีวิตเป็นตาหลือโตนหลาย เป็นหยังคือว่าเป็นตาหลือโตนหลาย เพราะว่ามันเป็นเส้นชีวิตโศกเศร้านั่นแหละนะครับ คนมีชีวิตโศกเศร้าก็เป็นตาหลือโตนหลายนั่นแหละนะครับ เส้นชีวิตก็มาปกติธรรมดานะ ส่วนเส้นสมองนี่ก็อาจสิไปลักษณะจั่งใดก็ได้ แต่ว่ามันสิมีเส้นลักษณะอย่างเงี้ย เป็นเกาะใหญ่ๆ นะ ตัวนี้อาจจะเป็นเส้นลักษณะเกาะใหญ่ๆ ออกมา นี่เป็นเส้นประสาทสมองสักหน่อยหนึ่ง แล้วมันอาจจะมีเส้นหนึ่งหักลงมาลักษณะแบบนี้ มันเลยเป็นลักษณะของ เป็นเกาะในเส้นชีวิตได้คือกันนะครับ นี่มันเลยเป็นเกาะใหญ่ๆ ในเส้นชีวิตนี่ เลยตั้งชื่อว่าเป็นเส้นชีวิตโศกเศร้าหลาย ก็คือเป็นตาหลือโตนนั่นแหละ เพราะผู้ใดที่มีเส้นเป็นเกาะใหญ่ๆ อยู่บนเส้นชีวิตนี่นะ โดยเฉพาะมันจะติดอยู่ในฝั่งของทางเส้นสมองนี่แหละนะครับ ชีวิตผู้นั้นสิเป็นค่อนข้างจะเป็นตาหลือโตนนะ เป็นตาหลือโตนคือลำบากหลายนั่นแหละนะครับ เป็นหยังหั้นนี่ ในสิ่งที่เขาเจ้าเป็น พ่อแม่บ่มี เสียเบิดทุกคนนะครับ สู้ชีวิตมาผู้เดียวแต่เล็กแต่น้อย มาอยู่กับญาติพี่น้องเขาบ่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีนั่นนะ ก็ถูกเอารัดเอาเปรียบสารพัดรูปแบบ ก็เลยต้องหนีมาสู้ชีวิตโดยเจ้าของด้วยตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับ มันจะเป็นเกาะใหญ่ๆ อยู่ในพวกเส้นสมองนี่ล่ะ ติดอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นหลายรูปแบบนะ เกาะที่ว่านะ เลยเป็นชีวิตโศกเศร้ามาก หรือตาหลือโตนหลายนั่นแหละนะครับ ครับ บัดทีนี้ก็มาเบิ่งเป็นเส้นชีวิตลำบากตั้งแต่น้อยนะ ก็คือรูปแบบก็จั่งที่ขีดให้เบิ่งนี่แหละนะครับ อันนี้สีน้ำเงินจะแทนด้วยเส้นชีวิตนะ ตัวนี้จะเป็นเส้นสมองนะครับ นี่เป็นเส้นจิตใจนะครับ แยกสีออกให้เห็นนะ ลำบากตั้งแต่น้อยในตอนนี้ก็หมายความว่าอาจจะเลี้ยงยากบ่ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่ ซี้นะ ก็ลำบากเจ้าของมือเพิ่นนั่นล่ะ ลำบากแต่น้อย เจ็บไข้ได้ป่วย หรือพ่อแม่บ่มี อยู่กับญาติพี่น้อง มีญาติพี่น้องมาเลี้ยงดู แต่ว่าเลี้ยงดูตัวนี้ ถ้ามันลำบากนี่ก็เลี้ยงแบบอดๆ อยากๆ ก็ลำบากคือกันนั่นล่ะนะครับ ถ้ามันเป็นเกาะในเส้นชีวิตติดกับเส้นสมองเข้ามาอีก ถ้าเกิดว่าบางคนนี่ อาจจะมีในลักษณะของเป็นเส้นสมองก็เป็นเกาะติดเข้ามาอีก ลามเข้ามาหาเส้นสมองอีกนี่ อันนี้มันสิกระทบกระเทือนหลายอยู่นะ สิกระทบกระเทือนในสภาวะของอารมณ์และจิตใจ เพราะว่าสมองนี่ก็คือด้านของความรู้สึกติดกับเส้นชีวิต มันก็คือชีวิตคนคือเก่านั่นแหละ มันบ่มีผู้ใดอื่นดอกนะครับ ชีวิตของเจ้าของมือนี่สิลำบากนะครับ ลำบาก พ่อแม่อาจสิบ่ยังก็ได้คือกัน เพียงแต่ว่าลำบากตัวนี้มันอาจจะเกิดอยู่ในช่วงต้นๆ ช่วงต้นๆของชีวิตนะ ถ้าช่วงปลายของเส้นชีวิตนี่บ่มีเคราะห์ บ่เสียบ่หยังเนี่ย ก็สิดีในบั้นปลายชีวิตของเจ้าของมือนั่นแหละนะ ลำบากตัวนี้มันก็สิอาจจะต่างกันกับไอ้ตัวเป็นเกาะใหญ่ๆอยู่ ไอ้ตัวเกาะใหญ่ๆนี่ โอ้ ก็คือจั่งบอกล่ะ โศกเศร้าหลาย อันนี้ก็โศกเศร้าคือกันนั่นล่ะนะครับ ส่วนสิหลายสิน้อยนี่ มันวัดกันบ่ได้ดอก อันแนวหมู่นี้ มันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของคน บางคนหนามตำมือก็ว่าเจ็บหลาย เจ็บหลาย ปวดหลายนะ บางคนมีดบาดเป็นแผลบักใหญ่ก็ว่าเจ็บก็ทนได้อดได้เนี่ย เห็นบ่ มันต่างกันคือกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของคนนั่นแหละนะครับ นี่คือเส้นชีวิตไอ้ที่มันเป็นเกาะนี่แหละ มันเสียหมดนั่นล่ะ บ่ว่าสิไปติดกับเส้นชีวิต เส้นสมอง มันก็คือกระทบกระเทือนมาหาเจ้าของมือคือกัน
Okay. Yeah.
ครับ ต่อไปเมื่อมีชีวิตลำบากในวัยเด็กแล้ว ลำบากในวัยเด็กแล้ว ทีนี้มาเบิ่งชีวิตลำบากตอนเฒ่านะครับ ลำบากตอนเฒ่า เส้นชีวิตลำบากตอนเฒ่าตอนแก่นี่ก็คือจะเป็นเกาะในตอนปลายของเส้นชีวิตนี่นะครับนะ เกาะตัวนี้มันยิ่งใหญ่เท่าใดนะ ยิ่งโตเป็นเกาะนี่เป็นรูปลักษณะใหญ่มากเท่าไหร่ ความลำบากมันก็ยิ่งมากขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเกาะเล็กๆน้อยๆ มันก็คือลำบากน้อยๆนะ ลำบากน้อยๆ ถ้าเกาะใหญ่ก็คือลำบากหลายนั่นแหละนะ อันนี้เลยครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งชื่อว่า ชีวิตลำบากตอนแก่หรือตอนเฒ่าวัยชรานั่นแหละนะครับ คือเส้นชีวิตลำบากตอนแก่ตอนเฒ่านี่บ่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นเกาะอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเส้นชีวิตแตกๆก็ได้นะ มันแตกแบบกระจัดกระจายนะ ในช่วงปลายๆของชีวิตเนี่ย มันคือการแตกแยกของวิถีชีวิตของเจ้าของมือนั่นแหละนะครับ แต่มันอาจจะแตกเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือแบบใดก็ได้ที่ว่ามันบ่ได้เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียวนะ แตกตอนปลายก็คือลำบากตอนแก่พลัดพราก บ่มีผู้ใดเหลียวแลเลี้ยงดู มันก็เลยกลายเป็นความลำบากตอนเฒ่าตอนแก่นั่นน่ะนะครับ ถ้าฮู้ถ้าเห็นก่อนเนี่ย เฮาก็สิได้วางแผนก่อนนั่นล่ะว่า มันก็ได้บอกได้เตือนกันน่ะนะ ว่าช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้ ถ้ามันเป็นเส้นลักษณะแตกเนี่ย ก็สิได้รู้โตล่วงหน้านะ วิธีปรับวิธีแก้เนี่ย มันก็สิพอมองออก พอจะมีทางได้นะ นะครับ เนี่ยคือเส้นชีวิตลำบาก ตอนเฒ่าตอนแก่นี่นะ มันเป็นทั้งเส้นเกาะในปลายเส้นชีวิต หรือเส้นชีวิตแตกๆ นี่ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ คือไอ้เส้นชีวิตที่ว่าเป็นแตกๆ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าบ่มีการพลัดพราก บ่ได้ไปไสนี่ มันก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนั้นเป็นชีวิตที่อ่อนแอนะ เป็นวิถีชีวิตที่อ่อนแอนะครับ มันแตกนี่อาจจะเข้าโรงพยาบาลดู ดีได้บ่นานก็มีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เพราะว่าบางทีถ้าเส้นวาสนาเขาดี เส้นอาทิตย์ดี เนินอื่นดี มันก็หมายถึงว่าออกจาก มันเป็นเส้นชีวิตแตกนี่ ชีวิตอาจจะมีลูกมีหลานดูแล เพียงแต่ว่าสุขภาพอาจจะบ่ดีในตอนเฒ่าตอนแก่ก็ได้นะ มันสามารถที่จะตีผันแปรได้ เพราะว่าต้องเบิ่งคู่ประกอบกับเส้นหลักๆ เส้นอื่นๆ อยู่คือกันนะครับ เพียงแต่ว่านำเส้นหลักของเส้นชีวิตมาให้เบิ่งว่า มันมีลักษณะของคนลำบาก แตกก็ได้ เป็นเกาะก็ได้คือกันนะครับ เพราะว่าคนลำบากของคนนี่ ลำบากกาย ลำบากใจนะ เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็คือความลำบาก เคยได้ยินเพิ่นว่า มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายหากร่างกายบ่แข็งแรง นั่นแหละนะครับ นั่นแหละคือวิถีชีวิตของคนนะครับ